นุ้ยเชิญยิ้มเคลียร์ชัดสภาพการเงินโหน่งพี่ชายโอเคไหมหลังโพสต์หวั่นโดนยึดรถ หลังจากที่ตลกหนุ่มอย่างโหน่ง ชะชะช่านะครับโพสต์ภาพตัวเองพร้อมทั้งเขียนข้อความเศร้าๆว่าถ้าปีนี้โควิดไม่หมดไฟแนนซ์มายึดรถกูแน่ สงสัยปีหน้าต้องเดินไปอัดรายการซะมั้งสู้ๆนะทุกคน ทำเอาเพื่อนๆในวงการและแฟนๆนะครับต่างเป็นห่วงรวมไปถึง2ตลกรุ่นพี่อย่างหม่ำจกมกและเท่งเถิดเทิงที่วิดีโอคอลมาหาด้วยความเป็นห่วงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนุ้ยเชิญยิ้มครับเพิ่งเดินทางไปหาโหน่งชะชะช่าพี่ชายที่จังหวัดนครนายกก็ได้เปิดใจกับทางทีมข่าวถึงเรื่องที่หลายคนนั้นเป็นห่วงพี่ชายว่ามีความเครียดหรือปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่าหลังโดนพิษโควิดระลอก3เล่นงาน ล่าสุดเห็นไปหาพี่โหน่งพี่ชายตัวเองมา นุ้ยนะครับบอกว่าก็คิดถึงกันอ่ะเนาะไม่ค่อยได้เจอกัน จริงๆเวลาทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอพี่โหน่งอยู่แล้วนานๆจะเจอสักทีคือบังเอิญหรือไม่ก็รายการฟิกมาแล้วแต่นานมากเจอกันล่าสุดก็น่าจะเป็นรายการขบวนการโจ๊กเกอร์เทปที่พี่โหน่งมา ซึ่งนานหลายเดือนมากแล้วแต่ถ้าวันไหนมีไปอัดรายการที่ Workpoint ก็จะแวะไปทักทายพี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำอัดอยู่ ได้เจอพี่ชายในรอบหลายเดือนเป็นยังไงบ้างยังสดใสร่าเริงเหมือนเดิมไหม นุ้ยนะครับบอกว่าโหน่งบางทีเขาเป็นคนเก็บอาการ น่าจะอยู่ในใจเขา มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ ก็ต้องถามถึงบอก แล้ววันนั้นได้ถามไหมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้เห็นโพสต์แคปชั่นแล้วหลายคนนั้นเป็นห่วง อ๋อพี่ก็ดูเหมือนกันที่บอกว่าตายไปทุกอย่างก็ไม่ใช่ของเรา บางทีโหน่งเขาก็อยากลงแคปชั่นอะไรบ้างแต่ด้วยยุคนี้เป็นยุคโซเชียลคนไม่ได้อ่านแคปชั่นอย่างเดียวแต่ดูภาพแล้วก็คิดตามไปด้วย แต่โหน่งก็เคยบอกว่าไม่มีอะไรเลยแค่ลงแคปชั่นธรรมดาซึ่งมันก็จริงอย่างที่เขาพูดว่าคนเราจะหาไปทำไมเยอะแยะตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้สักบาทมาแต่ตัวก็ต้องไปแต่ตัวก็ประมาณนั้นแหละครับ อาจจะมีมุมเศร้าๆบ้างเขาก็เลยลงแบบนั้นไป แล้วที่พี่โหน่งโพสต์ว่าถ้าปีนี้โควิดไม่หมดไฟแนนซ์มายึดรถกูแน่สงสัยปีหน้าต้องเดินไปอัดรายการซะมั้งสู้ๆนะทุกคนอันนี้ล่ะ นุ้ยนะครับได้ชี้แจงว่าอันนี้ก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้อาจจะลงขำๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจโหน่งทำงานมาก็ต้องมีรายได้อยู่แล้วแล้วก็อยู่กับบริษัทใหญ่โตอยู่กับวงการตลกมานานหลายปีเขาก็ต้องมีเงินเก็บอยู่แล้วล่ะคือถ้าจะไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอก บางทีเขาก็ลงเตือนสติหรือว่าอะไรยังไงหลายๆอย่างคือเราก็ไม่รู้อยู่ที่คนคิดคนพิมพ์คนอ่านคนลงภาพเขาจะคิดแบบไหนเราก็ไม่สามารถอ่านใจเขาได้หมด ในฐานะที่เป็นน้องชายรู้สึกไหมว่าช่วงนี้พี่โหน่งเครียดอะไรจริงๆหรือเปล่า นุ้ยเชิญยิ้มนะครับกล่าวต่อว่ามันก็น่าจะเครียดนะไม่ใช่ว่าแต่พี่โหน่ง การทำธุรกิจค้าขายอะไรพวกนี้ก็น่าจะเครียดกันหลายคน จากที่เคยมีลูกค้าเยอะแยะมากมาย แล้วยอดมันตกลงไปเยอะ ลูกน้องก็ต้องเลี้ยงดูเยอะแยะมากมาย คือมันก็ต้องมีความเครียดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว หรืออาจจะเครียดเรื่องในยุคที่โรคร้ายมันรุมเร้าไปไหนมันก็ไปลำบาก อย่างพี่อยู่บ้านมาจะ2 เดือนแล้วไม่ได้ไปไหนเลยเพิ่งจะมีไปหาพี่โหน่งเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่เอง คือมันก็เครียดนะ แต่เราก็ทำให้มันไม่เครียดซะ นั่งไลฟ์ร้องเพลงของเราไปกับคนดู 17 คนก็เท่านั้นแหละ ก็ happy แล้ว เยอะกว่านั้นมันก็ปิดไลฟ์แล้ว นุ้ยเชิญยิ้มนะครับหัวเราะขึ้นมา แต่วันนั้นเจอกันกับพี่โหน่งก็ไม่มีทีท่าเครียดอะไรจนทำให้เรารู้สึกว่าน่าเป็นห่วงใช่ไหม นุ้ยนะครับบอกว่าแต่ก็รู้ดูตาก็รู้แล้วล่ะ อาจจะมีกังวลบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถาม แค่ถ่ายรูปพี่ชายแล้วก็เอามาลงแคปชั่นว่าสู้ๆนะพี่ เขาก็เห็นแคปชั่นก็รู้แล้วล่ะ ก็ไม่ต้องสื่อกันเยอะ ไม่ต้องไปปลอบประโลมอะไรกันมากมาย คือบางทีการสื่อสารกายมันก็ดี แต่เราก็รู้สึกว่าบางมุมเขาก็อยากรับตรงนั้นหรือเปล่า พี่น้องกันอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆ มันน่าจะรู้ใจกับคำพูดเล็กๆ อันนี้ก็เข้าถึงแล้วล่ะ เห็นว่าพี่หม่ำพี่มดพี่เท่งพี่มาลาวิดีโอคอหาทำอาหารมาให้แวะเวียนไปหาบ้าง จนอดสงสัยไม่ได้ว่าพี่โหน่งนั้นอาการแย่หนัก หรือไม่มีอะไรจะกินหรือเปล่า คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าโหน่งเป็นน้องเล็กที่สุดในแก๊งสามช่า อยู่กันมานานผูกพันกันมานาน มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกัน อย่างพี่หม่ำเวลาทำอะไรทีไม่ได้ทำน้อยๆเพราะญาติพี่น้องเขาเยอะ เพื่อนก็เยอะทำทีก็ทำแจก แล้วพี่หม่ำกับพี่มดเองเขาเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วทำเสร็จเขาก็จะให้คนขับรถเอามาให้โหน่งกินที่นครนายก โหน่งมีอะไรก็จะฝากไปถึงพี่หม่ำเขาก็จะแลกของกันและกัน ส่วนพี่เท่งอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว เขาก็มีตลาดเท่งวินเทจอยู่ แต่ว่าวันนี้อาจจะยังเปิดไม่เต็มที่ ซึ่งก็จะมีขนมจีนแม่มาลา คือพวกนี้เขาชอบทำอาหารกันทั้งนั้น เวลาทำเสร็จปุ๊บ ก็จะเอาไปฝากเพื่อนพี่น้อง เขาก็จะแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติปกติ ก็รวมถึงเรื่องที่อำกันหยอกล้อกันด้วย คือปกติของตลกเลย สนิทถึงหยอกกันได้ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เมื่อถามต่อว่ายืนยันว่าพี่โหน่งไม่ได้ถังแตกหรือว่าเงินไม่พอใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไปไม่ได้เลย ไม่ต้องห่วงพี่โหน่งเรื่องนั้นเลย พี่โหน่งมีเงินเก็บอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะกังวลเรื่องของธุรกิจค้าขายของเขามากกว่า จะบอกว่าตอนนี้นักแสดงหวังงานแสดงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ ตลกก็แก่แล้ว คนดูบางคนก็เปลี่ยนไปในการดูตลก เพราะฉะนั้นธุรกิจสำคัญ ตอนนี้ที่จะสร้างอนาคตให้แข็งแรง ก็น่าจะเป็นธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่โหน่ง เขาอาจจะมีความกังวลในธุรกิจของเขาตรงนี้ แล้วก็ลูกน้องอีกเยอะแยะที่ต้องดูแล แต่ผมว่ายังมีผู้ประกอบการร้านอื่นๆลำบากกว่าพี่โหน่งอีกเยอะมาก วันเสาร์ที่แล้วเท่าที่ผมไปนะ สังเกตดูคนก็เข้ามาก็ยังโอเคอยู่ อาจจะหายไปครึ่งๆ แต่ก็ถือว่าทำเลี้ยงลูกน้องไปเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าเขาอาจจะกังวลว่ามันจะอีกนานไหม ย้ำกับแฟนๆทีว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่โหน่ง นุ้ยนะครับกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่โหน่งเลย พี่โหน่งสบายดี วันนั้นที่ไปเขาก็มีความสุข เขาก็อยากให้พี่น้องไปหา เพราะอย่างเราเองก็ไม่ค่อยได้ไปหาพี่โหน่งสักเท่าไหร่ ไม่อยากไปรบกวนอะไรเขา แต่ก็อยากไปให้กำลังใจก็แค่นั้น ก็บอกแฟนๆเลยครับว่าพี่โหน่งชะชะช่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่โหน่งเลย ยังอยู่ดีสบายมีความสุข ร้านบะหมี่ที่เขาทำ ใครมีโอกาสก็ไปอุดหนุนพี่โหน่งกัน ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้จะไม่ค่อยดี แต่ว่าปริมาณคุณภาพอาหารบะหมี่ของพี่โหน่งชะชะช่ารสชาติยังเหมือนเดิมครับ สโลแกนร้านพี่โหน่งก็คือ ถึงท่านไม่ได้มาทางบะหมี่แวะฉี่ก็ยังดีครับ ห้องน้ำเขาก็สะอาดด้วยนุ้ยเชิญยิ้มนะครับหัวเราะขึ้นมา เมื่อถามว่ายืนยันหน่อยว่าเป็นน้ำซุปกระดูกหมูไม่ใช่กระดูกหมาแบบที่พี่เท่งชอบแซวใช่ไหม นุ้ยเชิญยิ้มนะครับถึงกับหัวเราะออกมาพร้อมบอกว่าตลกก็ชอบอำกัน พี่ก็สังเกตนะไปดูหลังร้านทำไมหมูปากยาวทุกตัว พี่โหน่งบอกว่าเป็นหมูศัลยกรรม ก็บอกเลยว่าน้ำซุปอร่อยมาก แล้วพี่โหน่งก็ยืนยันการันตีด้วยว่าไปทานอาหารที่ร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่าถ้ารสชาติเพี้ยนให้เปลี่ยนร้านทันทีครับ คือไม่ต้องเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนไปกินร้านอื่นเลยนุ้ยเชิญยิ้มนะครับหัวเราะออกมา ตอนนี้ตัวเราเป็นยังไงบ้างอยู่บ้านมา2 เดือนแล้ว ก็คือมันก็เบื่อเบื่อเหงาๆแต่โชคดีพี่ตั๊กเขาก็ให้พี่ไลฟ์ร้องเพลงด้วย ก็วันหนึ่งก็ 2-3 ชั่วโมงพี่ก็โอเคแล้วนะ ร้องเพลงไปพี่ตั๊กเขาก็เข้าใจ เราเองก็ไม่รู้ว่าจะเครียดไปทำไม เราก็ยังโชคดีกว่าหลายคนที่ลำบากมากๆบางคนก็บอกว่าดูสิคนอื่นลำบากแย่กันหมดนุ้ยก็ยังมานั่งร้องเพลงอยู่ได้ จะแล้วจะให้ผมทำอะไร จะให้ผมไปนั่งเครียดตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ไง ก็จิตใจมันก็จะห่อเหี่ยวไปตลอด ก็เลยต้องหาอะไรทำแต่ว่าเราก็มีเงินโอนไปช่วยคนนั้นคนนี้คือเราทำได้แค่นี้ไง ส่วนไปลงพื้นที่เอาของไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเขาก็ให้การสนับสนุนนักแสดงดาราอย่างพวกเรา เราก็อยากไปแต่ทีนี้ว่าเราก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ บางทีมันก็ต้องมีเรื่องของชุดป้องกันอะไรพวกนี้คือเราจะไปมั่วซั่วมันก็ไม่ได้ก็เลยเป็นช่วงที่พี่นุ้ยกับพี่ตั๊กน่าจะได้เจอกันเยอะขึ้นใช่ไหม นุ้ยนะครับบอกว่าพี่ตั๊กเขาก็ว่างบ้างหยุดบ้าง งานของพี่กับของพี่ตั๊กก็ไม่ค่อยเหมือนกันคือพี่ทำงานกับคนกลุ่มเยอะ20คนขึ้นไปเขาก็มีข้อกำหนดกฎหมาย แต่อย่างพี่ตั๊กก็ทำงานก็แค่ 3-4 คนตากล้องก็3ตัวรวมแล้วทั้งกองก็ไม่เกิน20คนแน่นอน แต่ของเราไปทำไม่ได้อย่างรายการก่อนบ่ายคลายเครียดก็ 40-50 คนแล้ว รายการบริษัทฮาไม่จำกัดทั่วไทย 40-50 คนก็อัดไม่ได้อีกรายการก็มาดีครับของน้องบอลกับน้องตั๊กบริบูรณ์ ก็อัดไม่ได้อีก พี่ก็เลยต้องหยุดเป็นเดือนๆแล้ว แล้วตอนนี้เงินเก่าพี่ก็หมดแล้วด้วยคือเราก็ไม่กล้าไปเบิกกระทรวงการคลังเพราะพี่ตั๊กเขาก็ดูแลอยู่ ก็เบิกยากหน่อย บางทีกระทรวงการคลังเขาก็ถามเรานะว่ามีเงินใช้หรือเปล่า ความที่เรามีศักดิ์ศรีพอเราก็บอกว่ามี คือไม่กล้าบอกว่าไม่มีเดี๋ยวเขาให้มา500 พันหนึ่งมันก็เสียศักดิ์ศรีเรา เมื่อถามต่อว่าพี่นุ้ยยังดูอารมณ์ดีอยู่เลย นุ้ยนะครับบอกว่าการนั่งดูข่าวทุกวัน มียอดติดเชื้อเยอะแยะเพิ่มขึ้นมากมาย ไหนจะมีสายพันธุ์ใหม่อะไรมาอีก เสพข่าวทุกวันก็น่าตกใจนะ อยากจะให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้สู้และผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ คนไทยเป็นกำลังใจดีมาก เกิดวิกฤตอะไรมาแต่ละครั้ง คนที่มีเยอะก็ช่วยเยอะ คนที่มีน้อยก็ช่วยตามกำลังของเขา ส่วนคนที่ไม่มีเลยก็เอาใจส่งไปช่วยครับ นุ้ยเชิญยิ้มกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของตลกดังอย่างนุ้ยเชิญยิ้มครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสายบันเทิงเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ